โอเคค่ะเก็บเกมนี้ไปค่ะเกมนี้ถือง่ายเกิน
พี่เต๋อต้องโดนลงโทษ
อ่ะเธอลงโทษอะไรอ๋อเธอต้องได้ลงโทษคนอื่น
เอ ย
โทษนะครับ
ทำไมมองที่เราคนเดียว
ไปค่ะลงโทษค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขนาดนี้เลย
ยังไว้ก่อน
คนขับภาพมันใกล้ตามากเลยค่ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างหายไวมาก ทุกคนคะไม่ต้องอิจฉานะคะ
ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ชอบดูหนังสั้นก็ติดตามช่อง jpc ไว้นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลย jpc นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปตลกตลกสนุกสนุกขำขันนะคะ ติดตามเราได้ที่ช่องเพลินวิวนะคะ และก็อีกหนึ่งช่องที่เรากำลังสร้างขึ้นมานั่นก็คือช่องของ เป็นเครือของเรา นั่นก็คือช่องเพลินซีรีส์ Facebook YouTube พี่ๆทุกคนก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา jpc ค่ะ